เกิดอะไรขึ้นครับ เรื่องที่ทุกคนรอคอยกรรมกำลังสนองฮุนเซนแล้วครับ ที่เขาทำกร่างออกมาพูดจาไม่ดีใส่ประเทศไทยเราเนี่ย พี่ๆรู้ไหมครับว่า เบื้องหลังกำแพงวังที่พนมเปญน่ะเขากำลังตัวสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยครับ เขาไม่ได้กลัวเราหรอกครับ เขากลัวทหารของตัวเองจะปฏิวัติ ล่าสุดมีสัญญาณใหญ่หลุดออกมาแล้วครับ แค่ทหารระดับนายพลโพสต์ TikTok เล่นๆเนี่ยถูกสั่งปลดฟ้าผ่า นี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ มันคืออาการของคนขี้ขลาดที่กำลังจะเสียอำนาจ ที่เขาพยายามจะปั่นให้ไทยเกิดรัฐประหารที่ไหนได้ กรรมมันย้อนกลับไปหาตัวเองเต็มๆ เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาขยี้ให้ฟังแบบละเอียดทุกเม็ดเลยครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะ นี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับ การันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะ และเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับ การันตีความพึงพอใจนะครับ ถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ถ้าคุณรักอสังหา เราคือเพื่อนกัน พบกับผม สันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนๆในต่างแดน ที่เกี่ยวพันกับบ้านเราโดยตรงเลยครับ เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะรู้สึกหงุดหงิดใจมานาน แต่ผมรับรองเลยว่า ฟังคลิปนี้จบแล้ว จะรู้สึกโล่งใจและแอบสะใจเล็กๆ เป็นแน่ครับ พี่ๆหลายคนคงจะรู้สึกเหมือนกันนะครับว่าช่วงหลังๆเนี่ยทางฝั่งกัมพูชา โดยเฉพาะฮุนเซน ผู้นำอาวุโสของเขาเนี่ย โอ้โห ขยันออกมาให้ข่าว โพสต์โซเชียลมีเดียแขวะประเทศไทยเราบ่อยเหลือเกิน เดี๋ยวก็หาว่าเรามีความทะเยอทะยานโลภมากในดินแดนของเขาบ้างล่ะ เดี๋ยวก็ออกมาพูดปลุกระดมคนของเขาให้เตรียมพร้อมสู้กับเราบ้างล่ะ ฟังแล้วมันก็น่ารำคาญใจใช่ไหมครับ เราก็อยู่ของเราดีๆ ทำมาค้าขายกันปกติ แต่เขากลับพยายามจะสร้างเรื่องสร้างประเด็นความขัดแย้งขึ้นมาตลอดเวลา พยายามจะเล่นเกมการเมืองบางอย่าง ที่กระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เหมือนอยากจะยั่วยุให้บ้านเรามีปัญหา อยากจะเห็นบ้านเราไม่สงบสุขว่างั้นเถอะ ซึ่งหลายคนก็มองว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันเป็นแผนสกปรกที่ต้องการจะดิสเครดิตประเทศไทยในเวทีโลก แล้วก็พยายามจะปลุกปั่นให้เกิดความแตกแยกในบ้านเราให้ได้ โดยเฉพาะการยุยงให้ทหารกับรัฐบาลไทยมองหน้ากันไม่ติด หวังลึกๆว่าจะเกิดความวุ่นวาย เกิดรัฐประหารในประเทศไทย นี่คือสิ่งที่เขาต้องการจะให้เกิดขึ้นครับ แต่แล้วครับพี่ๆ แต่แล้วครับ สิ่งที่เขาอยากให้เกิดกับคนอื่น มันกำลังจะย้อนเข้าหาตัวเองแบบเต็มๆเลยครับ เพราะในขณะที่เขาชี้หน้าว่าบ้านเราอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ในบ้านของเขาเองกำลังเกิดคลื่นใต้น้ำลูกใหญ่ที่น่ากลัวกว่าเยอะครับ ล่าสุดสื่อต่างประเทศอย่างเอเชียไทมส์เนี่ยเขาออกมาแฉเลยครับว่าฮุนเซนได้ทำการปฏิวัติเงียบในกองทัพของตัวเองไปแล้ว ฟังไม่ผิดครับ ปฏิวัติเงียบไม่ใช่การปลดฟ้าผ่าแบบโจ่งแจ้งนะครับ แต่เป็นการทำสิ่งที่แยบยลและน่ากลัวกว่านั้นเยอะ นั่นคือการโยกย้ายตำแหน่งนายทหารระดับสูง แล้วเอาคนของตัวเองเข้าไปคุมตำแหน่งหัวใจทั้งหมด แล้วคนของตัวเองที่ว่านี่เป็นใครล่ะครับ ก็ลูกชายแท้ๆของเขาทั้งสองคนนะสิครับ ทั้งฮุนมาเน็ตที่เป็นนายกอยู่ตอนนี้ และฮุนมานิตน้องชายอีกคน ถูกดันขึ้นไปคุมตำแหน่งสำคัญสำคัญในกองทัพบก และหน่วยงานข่าวกรองทหารแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยครับ นักวิเคราะห์เขามองตรงกันเลยนะครับว่า นี่คือการล้างบางขั้วอำนาจเก่าในกองทัพที่เขาไม่ไว้ใจ โดยเฉพาะกลุ่มอำนาจของตระกูลเตีย ของพลเอกเตียบัน อดีตรัฐมนตรีกลาโหมที่ผูกกันมานาน คือพูดง่ายๆว่า แม้แต่คนที่ทำงานด้วยกันมาหลายสิบปี ตอนนี้ก็ไว้ใจไม่ได้แล้วครับ ต้องเอาสายเลือดตัวเองเท่านั้น ถึงจะมั่นใจได้ว่าทหารไม่หันกระบอกปืนใส่ นี่แหละครับคือหลักฐานชั้นดีที่ชี้ว่า เขากำลังกลัว กลัวคนของตัวเองอย่างรุนแรงเลยครับ ทีนี้คำถามคือทำไมเขาต้องกลัวขนาดนั้นทำไมต้องดิ้นรนทำทุกวิถีทางเพื่อรวบอำนาจไว้ในมือครอบครัวให้ได้ คำตอบมันอยู่ที่ความไม่ชอบธรรม และความร่ำรวยที่น่าสงสัยของตระกูลเขานั่นเองครับ มีรายงานจากองค์กรสืบสวนระดับโลกอย่าง Global Witness เขาทำรายงานชิ้นโบแดงชื่อว่า Hostile Takeover หรือแปลเป็นไทยว่าการเข้ายึดครองที่ไม่เป็นมิตร โอ้โห เชื่อก็แรงแล้วครับ ในรายงานเนี่ยเขาแฉเลยครับว่า ตระกูลฮุนเป็นเจ้าของหรือมีหุ้นส่วนในบริษัทอย่างน้อย หนึ่งร้อยสิบสี่ บริษัท มูลค่าที่จดทะเบียนไว้เนี่ยปาเข้าไปกว่า สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เจ็ดพัน กว่าล้านบาท โอ้โห นี่เขายังบอกว่าเป็นแค่ภูเขาน้ำแข็งนะครับ ทั้งๆที่ตัวฮุนเซนเองเนี่ยมีเงินเดือนอย่างเป็นทางการแค่เดือนละประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทเท่านั้น โอ้โห พี่ๆคิดดูสิครับว่าเงินมันมาจากไหน มันคือการคอร์รัปชันระดับมหากาพย์ที่สูบเลือดสูบเนื้อประเทศตัวเองมานานหลายสิบปีนั่นแหละครับ พอมีทรัพย์สินที่ได้มาโดยมิชอบมหาศาลขนาดนี้ มันก็เลยเป็นส้นเท้าอะคิลิส เป็นจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของเขาไงครับ เขากลัวว่าถ้าวันไหนสูญเสียอำนาจไป ทรัพย์สมบัติที่โกยมาจะถูกตรวจสอบ ถูกยึดคืน นี่แหละครับคือเหตุผลที่เขาต้องดิ้นรนทำทุกอย่าง ทั้งการส่งต่ออำนาจให้ลูกชาย ทั้งการยึดอำนาจในกองทัพ เพื่อปกป้องอาณาจักรและความมั่งคั่งของตระกูลตัวเองเอาไว้ เรื่องทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นภาพชัดเลยครับว่า กรรมมันติดจรวดจริงๆ คนที่พยายามจะจุดไฟเผาบ้านคนอื่น คนที่พยายามจะยุแยงให้เพื่อนบ้านแตกแยก ที่แท้ก็เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันและความเน่าเฟะในบ้านของตัวเองนั่นเองครับ สิ่งที่เขาพยายามจะผลักไสให้เกิดกับประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้ง ความไม่ไว้วางใจกันระหว่างรัฐบาลกับทหาร หรือแม้แต่กระทั่งรัฐประหาร สุดท้ายภาพทั้งหมดนั้นมันกลับสะท้อนเข้าหาตัวเขาเองอย่างจัง ตอนนี้เขากลายเป็นฝ่ายที่ต้องหวาดระแวงทหารของตัวเอง ต้องนอนสะดุ้งกลัวว่าใครจะแทงข้างหลัง ที่มันน่าขำและน่าสมเพชที่สุดก็คือ ประเทศไทยเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เราอยู่ของเราเฉยๆ พัฒนาประเทศของเราไป แต่เขากลับต้องมาสู้รบปรบมือกับความระแวงและความกลัวที่เขาสร้างขึ้นมาเองทั้งนั้นเลย นี่แหละครับที่เขาเรียกว่า กรรมสนองของจริง โดยสรุปนะครับพี่ๆ เรื่องราวในวันนี้ก็คือ ที่เราเห็นฮุนเซนออกมาโจมตีประเทศไทยบ่อยๆ ในช่วงหลังเนี่ย มันไม่ใช่เพราะว่าเขาเก่ง หรือเขาแน่มาจากไหนเลยครับ แต่มันคือการแสดงอาการของคนที่อ่อนแอ และกำลังดิ้นรนสุดชีวิต เขาพยายามสร้างศัตรูภายนอก เพื่อกลบเกลื่อนปัญหาภายในบ้านตัวเอง ปัญหาว่าที่ว่าก็คือ ความไม่ไว้วางใจในกองทัพ ถึงขนาดต้องทำปฏิวัติเงียบ ยึดอำนาจมาไว้ที่ลูกชายตัวเอง เหตุผลลึกๆก็เพราะเขากลัวจะสูญเสียอำนาจและอาณาจักรธุรกิจหมื่นล้านที่ได้มาจากการคอร์รัปชัน สุดท้ายคนที่อยากเห็นบ้านคนอื่นลุกเป็นไฟ ก็กลับต้องมาเจอกับไฟที่กำลังไหม้อยู่ในบ้านตัวเอง โดยที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยสักนิดเดียวครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องสันติคนนี้ต้องขออภัย พอดีผมเพิ่งมาทำงานใหม่ อาจจะพูดอะไรไม่ถูกใจ ขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา สันติจะนำไปปรับปรุงแก้ไข ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ at Kim Property Life วันนี้สันติมีโปรดีมาฝาก ใครสนใจสมัครสัมมนาแคปหน้าจอตอนนี้ แล้วบอกแอดมินว่าขอโปรสันติมีส่วนลดให้พิเศษไปเลยครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่า ก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้างเสร็จไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ